มาอีกแล้วนาคเข้าโบสถ์แล้วนะครับผม ตอนนี้ น่าจะเข้าโบสถ์แล้วน่าจะเข้าโบสถ์แล้วกดไลค์กดแชร์ให้ผมก่อน น่าจะเข้าโบสถ์แล้ว
เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยเพื่อนนะ
เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ก่อนครับขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับ นาคเก่งจะขึ้นโบสถ์แล้วนะครับ หวัดดี295คนด้วยครับ
กันน็อกแล้ว
หวัดดี399ครับ หวัดดี
เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม
487ครับ กดไลค์กดแชร์ไปก่อนครับ พี่เบิร์ดสวยมากครับ
ใครไม่กด
<laughs>
กูให้คุยเลยนะ
พี่เบิร์ดสวยมากครับหวัดดี700 850คนครับผม หวัดดี930คนครับหวัดดี940คนครับผม ไปแล้วเป็นพันแล้ว
วันนี้อีก180,000ครับ ถึงไหมถึงแสนไหม
วันนี้อยู่กับพี่เบิร์ดอากาศร้อนมาก
อ่ะ โคตรสุด
สุดมาก
ใครก็ได้เอารถกระบะมารับกูทีเอารถกูขึ้นกระบะที
โอ้ ร้อนจริงๆ
ไหน พี่ตุ๊ด
พี่ต้นครับเนี่ยครับ FC พี่เบิร์ดทั้งหมดเลย
ครับผมครับผม
<laughs> สวัสดี1,400
แบตก็จะหมดอะไรไม่เลิกเลย
เอาไม่เอา power bank มา
ไม่ได้มา
เอาเปล่าเบิร์ด
อ่ะ
power bank อ่ะ
เดี๋ยว ค่อยชาร์จทีเดียวเลย
FC จากบุรีรัมย์ครับโอเคครับ เขาว่าพี่เบิร์ดขี่ช้างให้ดูหน่อย
ช้างมันจะกระทืบกูเอาเลย
<laughs> นี่บรรยากาศรอบๆวันนี้ 2,000 คนครับผม
อนุโมทนาบุญกันด้วยเด้อแชร์ด้วยนะ
อนุ กดไลค์กดแชร์ให้ผมคนละ1ไลค์1แชร์ครับผม
กดไลค์กดแชร์กดซับหน้ามึงไง
10,000 10,000 คนเดี๋ยวให้พี่เบิร์ดเต้นหน้าโบสถ์ให้ดูครับเนี่ย
เฮ้ยแมว
<laughs>
พอดูแบตด้วยนะ
สาธุสาธุครับสาธุครับ สวัสดี 3,000 คนด้วยครับผม มีม้าไข่ไหมถามพ่อมึงดูอะ สวัสดี 3,000 คนด้วยครับ ตอนนี้พี่เก่งจุดธูปจุดเทียนกำลังจะเข้าโบสถ์นะครับ เฮ้ยมาด้วยเหรอ
ไอ้เหี้ยแจ็คนี่กวนตีนแน่
แจ็คแป๊บโพก็มานะครับผม สวัสดี 3,500 คนด้วยครับผม สวัสดี 3,600 คนครับผม ร้อนใช่ไหม เบิร์ดใจเพื่อน จัดอยู่แล้วจัดตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ร้อนว่ะ ถึงกี่โมง มาตั้งแต่เมื่อวานน่ะ
อ๋อเมื่อวานเห็นอยู่เดอะมอลล์นี่หว่า
รถยังจอดไว้ที่คอนโดพี่เก่งเลย
ขอดูแจ็คแป๊บโฮหน่อยนู่นนะครับพี่แจ็คอยู่นู่นนะ
ฝากตบที
พี่แจ็คอยู่นี่นะครับสวัสดี 5,000 คนนะครับผม
ลาดยาวว่ะ
โหร้อน
แกอำพรางตัวเพื่ออะไรเนี่ย แกนี่หนีเมียมาแน่เลยเนี่ยฮะเมียเยอะคนนี้
5,500แล้ว
กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม
กดไลค์กดแชร์ก่อนครับผม
พวกมึงมาดูเฮียอะไรกัน เมลายรัชดาครับเมลายนะครับเฟซอ่ะ
ยิงไหม ยิงไหม เฮ้ย
เฮ้ยใครจะไปแล้ว
เอาดิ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 เออว่าไง ของจริง
เล่นแม่งเลยไหมเอาไหม
เอาเว้ยเอาเว้ย 6,000 คนครับ 6,000 คนครับกดไลค์กดแชร์ไปก่อนครับผม
แสนเดียวไปถึงแสนคน
แชร์ไปก่อนเออ
ไปถึงแสนคนไปถึงแสนคนไป
จะก็สับหน้า จะสับหน้านะสับไปสับ
วันนี้ 6,155 คนครับผม
กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์หน่อยเร็ว จะเดินสัก9 รอบเว้ย
กดไลค์กดแชร์ไปก่อนเว้ย
กดแชร์ไป
กดแชร์ไปก่อน
อยากเดินก็เตะนะครับ
เฮ้ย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  วันนี้ 6,200 คนนะครับไอ้เก่งเอาติดดิไอ้
เดี๋ยวขอยกเครื่องขึ้นก่อนนะฮะ
ยกเครื่องขึ้นก่อน
ไม่ยกเดี๋ยวเครื่องอะไรอ่ะ
ตุดร้อนร้อนไหมพี่
อ่ะร้อนมากเลยสุดตีนสุดตีนครับแต่งานบุญต้องได้บุญ
แชร์ไปหมดแล้วแชร์ไปก่อนแชร์ไปก่อน แชร์ไปก่อนแชร์ให้ครบ 10,000 คนก่อน
10,000 คน
ใช่โอ้พี่หายไปไหน
เดี๋ยวนะไลฟ์สดอยู่เหรอครับสวัสดีครับเดี๋ยวกองป่าไปลงในวันนี้ เตรียมเหล้าไว้ด้วย
ว่าเท่าไหร่นะผมว่า วันนี้ตั้งแต่จะต้องนอนกรุงเทพอีกวัน
ขอดูพี่แจ็คหน่อยพี่แจ็คอยู่ข้างหลังนะครับ
บอกแวะดอนเมืองเนี่ย
พี่แจ็ คอยู่ข้างหลัง
บอกแวะดอนเมืองมา100 กว่ารอบได้เบิร์ดอ่ะ
พี่แจ็คบอกว่าขอ100,000 คน100,000 คนกดไลค์กดแชร์ไป คนละกลุ่ม
แวะดิที่หลังอ่ะแต่พี่ไม่ได้อยู่ที่เดิมนะ อยู่ในหมู่บ้าน
เขาบอกว่าอาจารย์ตุ๊ดจะเต้นแรงเพราะว่าแก่แล้วเขาว่า เอาดิเนี่ยพี่ผมเนี่ยคนบ้า
ตรงไหนมีผู้หญิงอยู่แถวนั้นไหน
วันนี้ 7,000 คนนะครับกดไลค์กดแชร์ไปก่อนครับผม 7,000 ไป
เอาคนไหนเป็นแฟนดีเพื่อน
เอาดิเอาดิมานั่งด้วยเอามา
เอาคนไหนเป็นแฟนดี
คนไหนดิ
อยากได้คนไหน
กดไลค์กดแชร์ไปก่อน 10,000 คนเดี๋ยวพี่เบิร์ดเต้นแน่นอน
กูเต้นของกูอยู่แล้วกูเมาแล้ว
กดไลค์ไปก่อนกดไลค์กดแชร์ไปก่อน
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมใครยังไม่กดถูกใจเพจไปกดถูกใจเพจผมไว้ด้วยนะครับ
วันนี้200 ไป 7,200 คนนะครับผม มวนอาจารย์ตุ๊ดจะเต้นแรงแล้วว่าแก่แล้วอาจารย์ตุ๊ด
วนกันอยู่แถวนี้
จะเต้นแรงแก่แล้วรักเดียวตลอดไปโอเคครับผม
หน้าก็ไป 9 รอบแล้ว
ไปโอเคถามพี่กี้ยังอันนี้ไม่รู้นะอันนี้คุยกันเอง พี่เพิ่นเมาอย่างเดียวโอเคพี่
กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์ไปก่อนสวัสดีครับ 7,400 คน
ดูเฮียอะไรกัน
ไปกดไลค์กดแชร์ไป
มีเหมาเรามีเหมา
ฝาก MV พี่เก่งด้วย MV นกแสกฝาก MV นกแสกพี่เก่งด้วยนะครับเพิ่งปล่อยวันนี้นะครับเพิ่งปล่อยวันนี้
ฝาก MV ฝาก MV ด้วย MV นกแสกของพี่เก่งกดไลค์กดแชร์หนึ่งคนคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์
ขอบคุณครับ เข้าไปดูด้วยนะครับ ปล่อยแล้วครับ ปล่อยวันนี้ของพี่เก่ง พี่เก่งเล่นเป็นพระเอกนะครับ ขอบคุณครับ
น้ำแดงก็เมาเฉย
แล้วไปไหนแล้วอ่ะ อ๋ออยู่นู่น
เฮ้ยเลาะอยู่แถวนี้มันเย็นดีว่ะ
เบิร์ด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 
เบิร์ดอ๋อถ่ายรูป
เฮ้ยหน้าลายถ่ายรูป
แชร์แล้ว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 ไปกดไลค์กดแชร์ก่อนไปกดถูกใจเพจด้วย มาตรฐานสากล มาตรฐานสากล เห็นบ้านน้องๆเยอะเลย น้องๆบานเลยวันนี้กดไลค์กดแชร์ไปก่อน 7,500 คนนะเดี๋ยว อยากได้เสื้อจากไหนอยากได้เสื้อทักแชทมา400ขายเลย
1 2 3
เดี๋ยวแวะหาแฟนแป๊บนึง
กดไลค์กดแชร์ไปก่อนอย่าเพิ่งออกมาดูยังไม่จบวนอีก9 รอบ
แต่ตรงนี้เย็นดีนะครับ
ตรงนี้เย็น
ตรงนี้ดี
ตรงนี้เย็น
เย็นด้วยเลนดีด้วย
ไม่รู้ ตรงนี้มีแต่คนบ้ากามทั้งนั้นเลย
ไอ้สัตว์เลย
แก๊งลอยสิ
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วเพลงกำลังจะมากดไลค์กดแชร์ไปก่อน
ต้อง สับกล้องไป
กดไลค์กดแชร์ไปก่อน
ไอ้เหี้ยไม่ไปไหนหรอกกูนะ
วันนี้ 3,400 คนครับผม
วนอยู่แถวนี้วะ
7,400 คนโอเคกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเอ้ยน้องๆน้องน้องอยู่
ไม่ไปไหนจริงไอ้เหี้ย
7,500 คนกดไลค์กดแชร์ขอคนละ1ไลค์1แชร์กดเพจให้ผมด้วยครับผมกดเพจกดไลค์เพจให้พี่เบิร์ดด้วย บวชที่วัดอะไรบวชที่วัดอินทรารามครับปากเกร็ดนนทบุรี
ถ้าไอ้ซาดเข้ามาเนี่ย
สวัสดี7,800 คนนะครับ
ชอบอยู่แถวนี้
มองเว็บแรกที่ว่าเบิร์ด กดไลค์กดแชร์ไปกดไลค์กดแชร์ไปขอบคุณครับสวัสดี 8,000 คนครับผม
เล่นกันให้เหงื่อแตกกันไปเลย
8,000 คนแล้ว
ไอ้เหี้ยแจ็คไอ้แจ็คมาไอ้แจ็คไอ้แจ็ค
สวัสดี 8,100 คนครับผม เบิร์ดได้ยัง สวัสดี 8,200 คนนะครับผม สวัสดี 8,300 คนครับผม
เหี้ยแม่งเมาแล้ว
สวัสดีแปดนี่พี่แจ็คแป๊บโฮพี่แจ็คแป๊บโฮมาแล้ว เออ อันนี้บริการพี่แจ็คอันนี้บริการพี่แจ็คแป๊บโฮเลยนะบริการพี่แจ็คแป๊บโฮพี่แจ็คแป๊บโฮเต้นแล้ว พี่แจ็คแป๊บโฮเต้นอยู่นี่ อาจจะกลับห้องไปดู วันนี้ 8,500 คนด้วยครับผม 8,500 คนครับพี่แจ็ค 8,500 คนแล้วพี่โอ้ยโยโอ้ยโย กดไลค์กดแชร์ไปก่อนกดไลค์กดแชร์ก่อน บอกว่าไม่ไหว ร้อน 9,000 คนแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์ไปนะครับผมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับผม มันจัดบอกเลยมันจัดครับผมมันจัดครับ แต่ละคนดูไม่ได้แล้วครับผมทุกวันนี้
เมาแดดนะฮะเมาแดด
ภาพชัดเสียงชัดไหมครับ ดูไอ้แจ็คดูไอ้แจ็คขึ้นไปนู่นแล้ว มึงดูมันทำมึงดูมันทำ ทิพหายลำโพงกับพังแล้วไหมฮะ เป็นไงความกวนตีนไม่มีใครเกินครับผม ภาพชัดเสียงชัดไหมเพื่อนภาพชัดเสียงชัดไหม เป็นไงเหี้ยกดตีนจัดกดตีนจัดตอนนี้ ไอ้เหี้ยมันนอนกวนส้นตีนที่ผ่ายเลยว่ะเพื่อน จัดครับจัดครับโอเครู้เรื่องกดไลค์กดแชร์ผมหน่อย ดูไอ้แจ็คดูไอ้แจ็ค
จี้จังวะ
คุณแจ็คนั้นไปไหนแล้ววะ
ข้างหลัง
เลิก รอก่อน รอแก๊งสาวก่อน ดูมันทำดูมันทำ กดไลค์กดแชร์ไป นี่ครับพวกพี่เสืออยู่นี่ ขอคำคมหน่อยครับ
ไม่มีครับมีคำคมอะไร มีด ตัดผมพอไหม
อ้าว ไอ้โปมึงก็มาถ่ายอย่างนี้ถ่าย
FC อยุธยา
กี่รอบวะเนี่ย ใช่แล้วพวกเรา9 รอบ เมื่อไหร่จะเลี้ยววันนี้แล้วมั้งกูเนี่ย จะเป็นลมแล้วพี่
วางสองเครื่องเลยได้ป่ะสองเครื่องเลยได้ป่ะ
เดินตามอย่างเงี้ย สองเครื่องเลย มาเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ไง ฮะ ยัง สวัสดีครับอ้าว10,000 คนแล้วครับผม10,000 คนแล้วแชร์เข้าไปเพื่อนแชร์เข้าไปครับผม เอารู้เรื่องเขาต้มเครื่องไป แบตจะหมดก็จะไลฟ์ให้ดูนะครับผมแต่มึงกดแชร์กูด้วยไอ้สัส กดไลค์กดแชร์ไป 10,000 คนแล้วครับผม ไว้ใจ กดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ แบตจะหมดว่ะเพื่อน กำลังมันเลยแบตจะหมดว่ะเพื่อนเลย แบตจะหมดเครื่องร้อนจี่เลย แบตจะหมดแล้วว่ะเพื่อนเฮ้ย เอาไว้พวกมึงบวชดีกว่าเดี๋ยวกูไปเต้นให้เอาไหม ฮะนาคอยู่ไหนกูยังไม่เจอเลยเนี่ย ร้อนเหี้ยเลย วันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันแบตจะหมดแล้ว แค่นี้ทุกคนฝันดีไปนอนกันได้แล้วพวกมึง ทิ้งถุงกาวก่อนแล้วค่อยมาดูใหม่